โอ้โหเสียงนกแบบนี้ก็แสดงว่า มีลูกอยู่แถวนี้แน่นอนฮะเนี่ย ต้องมองหาลูกเขาหน่อยว่า ลูกอยู่แถวไหนเอ่ย เนี่ย เวลานกเขาจะมีลูกเนี่ยก็จะ เสียงอย่างนี้แหละ เดี๋ยวต้องสำรวจนะฮะ นี่เขาอยู่ใกล้ๆนะเล็กครับไม่ไปไหน เดี๋ยวดูกันก่อนว่ามีลูกไหม
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
มีนกตัวเล็กๆด้วย อืม น่าจะเป็นนกนกกินปลีฮะนะ เดี๋ยวๆน้าเล็กเคยเห็นอยู่เคยปล่อยอยู่ลูกนกแบบเนี้ย สวยงามฮะหัวแดงๆเนี่ย น่ารักน่ารัก คงเป็นลูกนกอะ สุดก็เจอแล้วฮะลูกนก ปรอดนะเป็น ปรอดหน้านวลนะนั่นนะไปละมาอยู่แถวนี้แหละ อันนี้แม่ของเขา ตามลูกมาฮะลูกเนี่ย นี่ฮะลูกของเขาเนี่ย นะกำลัง เพิ่งหัดบินนะนะ ที่เราได้ยินเสียงแม่เขาร้องแบบนั้นก็นั่นแหละฮะ เข้าใจแล้วต้องมีลูกอ่อนแน่นอน แม่เขาดูแลอยู่ใกล้ๆฮะทั้งพ่อทั้งแม่ฮะสองตัวเลย มีลูกเห็นลูกอยู่ตัวเดียวนะ นะปลอดหน้านวลฮะ เนี่ยฮะธรรมชาตินะถ้าเรารู้จัก ธรรมชาติเราจะ เข้าใจเลยนะว่าเสียงนกที่ร้องอ่ะ คือ พ่อแม่เขาแล้วมีลูกอ่อน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ